สิ่งใดที่เราคิดถึงบ่อยๆนะคะแล้วเราใส่อารมณ์ร่วมเข้าไปด้วยเนี่ยนะคะไอ้ความรู้สึกอย่างนั้นเนี่ย มันจะลงไป โดนโดนจัดเก็บอะคือ system ของเราเนี่ยจะจัดเก็บมันเนี่ยลงไปในความทรงจำที่ยาวๆสิบปียี่สิบปีสามสิบปีอะไรก็แล้วแต่นะคะเพราะมันลงไปถึงจิตใต้สำนึก ทีนี้พอมันลงไปที่จิตใต้สำนึกของเราใช่ไหมคะ แม้กระทั่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเวลานานมากเลยนะคะเพื่อนๆแล้ว ถึงแม้ว่าบางครั้งเราจะลืมเนี่ยแต่บางครั้งนั้นมันมันมันกลายเป็นแค่แค่ไปกลายเป็นนิสัยของเราไปแล้วอะไรก็ตามที่มันลงเข้าไปในจิตใต้สำนึกเนี่ยนะคะมันก็จะกลายเป็นนิสัยของเราใช่ไหมคะทีนี้พอเป็นนิสัยเนี่ยมันจะ มา control การตัดสินใจของเราในวันนี้ในปัจจุบัน ซึ่งมันเกิดขึ้นนานมาแล้วนะคะแต่เพราะเราได้บรรจุมันลงไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมนะคะว่า จิตใต้สำนึกเนี่ยมันไม่สามารถที่จะแยกได้นะคะอะไรเป็นเรื่อง จริงอะไรเป็นเรื่องไม่จริง เขาจะทำตาม ความคิดของเราเนี่ยอย่างตรงไปตรงมาที่สุด ไม่ว่าถึงได้บอกว่าอย่าคิดลบอย่าคิดคำที่ไม่ดีไม่ดีอย่าคิดคำที่ทำให้ตัวเราเนี่ยรู้สึกไม่ดีเราต้องคิดแบบ คำที่ทำให้เราแบบตื่นอยู่เสมออย่างเงี้ยนะคะเพราะเขาไม่รู้หรอกค่ะเรา เราจะเราเราจะบอกตัวเราเองเนี่ยถึงแม้ว่าจะจริงหรือไม่จริงในโลกที่เรามองเห็นจริงหรือไม่จริง ถึงแม้จะไม่จริงเรามองไม่เห็นนี่มันไม่จริงถูกไหมคะ แต่เมื่อเราอยู่ในโลกของเราโลกการจินตนาการของเรา เราสามารถไปได้แบบสุดๆเพราะฉะนั้นขอให้จินตนาการเว่อร์ๆอย่างที่เคยเราเคยคุยกันหลายหนแล้วแหละนะคะ ทีนี้ไอ้การจินตนาการเว่อร์ๆเนี่ยนะคะเราจะทำยังไงในเมื่อปัจจุบันเนี่ย เราเนี่ย เจอปัญหา เรามีความคิดลบๆคนรอบๆเรามีแต่เอาความคิดลบๆมาให้เราอย่างเงี้ยนะคะ ตาก็จะบอกถึงวิธีว่าจะทำยังไงเราถึงจะกระโดดออกมาจากไอ้ความคิดลบๆได้ จะกระโดดออกมาได้จิตเราต้องนิ่งก่อนถูกไหมคะ ก็จะมีคนบอกว่าอ้าวมันจะนิ่งได้ไงในเมื่อมีเรื่องเครียดสารพัดที่เกิดขึ้นรอบๆตัว ไม่เป็นไรตาขอเริ่มก่อนสัก สองสาม นาที อย่าไปคิดให้เราฟรีจากความคิดทั้งหมด นะคะขอสักก่อนสามนาทีก่อนเพราะว่า แม้กระทั่งนะคะ ด็อกเตอร์โจดิสเพนซาเนี่ยก็เคยบอกเอาไว้ว่า ถ้า เราทำจิตของเราหรือเราไปทำให้คลื่นสมองของเราช้าลงได้เมื่อไหร่ เราเริ่มสร้างสิ่งที่ใหญ่ๆสิ่งที่สำคัญสำคัญได้จากจุดนั้น เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องทำสมาธิเพื่อดึงให้คลื่นสมองเราเนี่ยลงไปช้าที่สุดแล้วเราป้อนเข้าไปป้อนก็คือจินตนาการใช่ไหมคะดึงเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นเศรษฐีอยากได้เงินอยากได้สุขภาพที่ดีอยากได้แฟนที่ดีที่รักเราอะไรต่ออะไรสารพัดเลยค่ะครอบครัวที่ดีลูกน้องดีๆอยู่กับเราอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะได้ทุกอย่าง ตาบอกแล้วเมื่อจิตได้พอเราทำบ่อยๆใช่ไหมคะ มันก็จะจำเข้าไปและกลายเป็นนิสัยเราจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ ตอนเช้าที่เราตื่นขึ้นมาเนี่ยมันมีอยู่สี่คำแค่นั้นเองนะคะที่ได้อยากจะบอกว่า สี่สี่คือจริงๆมันสี่คำที่มันเปลี่ยนอย่างเช่น ฉันเห็นแต่ความมั่งคั่ง ฉันมองแต่ความมั่งคั่ง ฉันพูดแต่ความมั่งคั่งอะไรที่เกี่ยวกับความมั่งคั่งและฉันก็คิดถึงแต่ความมั่งคั่งแค่นี้ค่ะเห็นมองพูดคิดแต่ความมั่งคั่งทั้งวันเรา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 ฟรีเมื่อไหร่เราพูดเราคิดเรามองเราเลือกมองเลือกมองแต่อะไรที่ไม่มีอะไรมองสมมตินั่งอยู่ในห้องทำงาน เปิดที่คะรูปใช่ไหมฮะใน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 มือถือเนี่ยบ้านเศรษฐีอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยเขาไปเที่ยวกันทริปยังไงเอ๊ะเรานั่ง first class ไปความรู้สึกมันยังไงเราไม่เคยเห็นเราขึ้นแต่ eco เนี่ยเอ๊ะแล้ว first class อะทำไมเขานั่งกันยังไงก็เปิดดูสิคะทุกอย่างมีอยู่ในในมือถือหมดใช่ไหมคะทุกอย่างเนี่ยมาช่วยเราได้ทั้งบวกและลบเราบอกเลยทั้งบวกและลบแล้วแต่เราอีกแหละที่เป็นคนเลือกจริงไหมคะเราเป็นคนเลือกให้ชีวิตเราดีหรือชีวิตเราไม่ดีคนอื่นไม่มีสิทธิ์นะคะแม้กระทั่งเหตุการณ์ต่างๆก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาทำให้เราดีหรือเราไม่ดีให้เรามีความสุขหรือความทุกข์มันอยู่ที่เราเก็บมานะคะเพราะฉะนั้นเราเลือกเก็บนะคะเพื่อนๆ แล้วอย่างน้อยสุดเนี่ย เทรนให้สมองเราจิตใต้สำนึกเรามันเกิดความเคยชินค่ะที่ต้าเคยบอกว่าทำแม้กระทั่งสี่คำนี้ก็ตามเนี่ยนะคะเราพูดอย่างเงี้ยทุกเช้าเราตื่นขึ้นมาปั๊บก่อนที่เราจะเข้า พูดเลยค่ะแค่เนี้ยสี่คำเห็นแต่ความมั่งคั่งมองแต่ความมั่งคั่งพูดแต่ความมั่งคั่งพูดแต่คิดถึงแต่ความมั่งคั่ง นะคะทุกวันทุกวันทุกวันสักสามอาทิตย์ยี่สิบเอ็ดวันมันจะซึมเข้าไปนะคะ เชื่อไหมคะเชื่อตานะคะเพราะว่า อย่างเช่นบางครั้งเนี่ยเรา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 จะต้องติดมองเห็นด้วยตาเนี่ยมันจะมันสำหรับคนที่ยังไม่ได้แบบปรึบเข้าไปอย่างอาจารย์อาจารย์ของตาเนี่ยนะอาจารย์บัณฑิตเนี่ยคือไม่ต้องนั่งสมาธิก็สามารถนึกได้ละนะคะแต่เราพวกเรายังไม่ชินเพราะฉะนั้นสมมุติว่าตาเขียนเนี่ย หนึ่งพันล้านบาทนะตาเขียนเขียนในกระดาษตัวใหญ่ๆแล้วติดเอาไว้ว่าตื่นขึ้นมาปั๊บมองเห็นตื่นขึ้นมาปั๊บมองเห็นเพื่อนๆลองเสียเชื่อไหมตื่นขึ้นมาเนี่ย แรกๆนะคะตื่นขึ้นมาเราจะเห็นแค่สิบล้านร้อยล้านเราไม่เห็นนะพันล้านเนี่ยเราไม่เห็นนะมันมันตัวเลขมันเยอะไปหมด แต่พอมองทุกวัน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 เนี่ยนะคะอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์สามมองทุกวันตื่นมาปั๊บเห็นเดือเดี๋ยวนี้พอมองแค่แค่หางตาเฉียดมองก็รู้ละพันล้าน เข้าใจเข้าใจที่จะพูดไหมฮะมันอยู่ที่ความเคยชินนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องป้อนไอ้สี่คำเนี้ยเข้าไปในหัวเราเชื่อตะค่ะ จักรวาลหน้าอย่างอื่นหน้าที่ของจักรวาลเขาจะจัดเรียงจัดคนที่จะให้เราได้ไปถึงจุดนั้น ให้จะจัดเราจะได้รู้จักคนใหม่ๆนะคะเหตุการณ์ใหม่ๆ ที่เขาไม่ได้เอาเอาเอาตังมาวางให้เราหรือโอ้มาดลบันดาลมันไม่ใช่อะไรแบบนั้นนี่มันเป็นหลักวิทยาศาสตร์นะคะเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเขาเราเล่นกับพลังงานเราต้องป้อนแต่สิ่งดีๆให้มันดึงแต่สิ่งดีๆเราต้องการแต่สิ่งดีๆนะคะ เรื่องความเศร้าความลบทิ้งไปเลยนะคะทิ้งไปเลยตั๊กเคยบอกแล้วทั้งวันอยู่แต่บวกอย่าลบนะคะเพื่อนๆ ตกลงไหมคะ ถ้าชอบนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ตาด้วยนะคะแล้วยังไงเรามาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ